สวัสดีผู้คนทุกคนจ้ะ ข้างนอกมันก็จะแสงจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง อยู่สถานีรถไฟค่ะ อยู่สถานีรถไฟเมืองดาแลมื้อนี้ รอรถไฟ 20 นาที วันนี้เดินทางเข้าโวสเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้บ่ได้ไปเรียน จบคอร์สแรกแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปาย วันพฤหัส แม่นบ่วะ แม่น วันพฤหัสเนาะ <laughs> หน้าอีนางก็จะซีดๆ จักหน่อย คลิปนี้นางก็จะตั้งโทรศัพท์ตรงๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอาขากล้องมา รอรถไฟไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง ตอนเช้าเมื่อยเมื่อย บ่อยากตื่นเลย น้ำก็บ่ได้เอามา ตอนเช้าบ่อยากตื่นเลยพี่น้อง เมื่อย แล้วก็เจ็บคอ เหมือนจะเป็นหวัด เหมือนจะบ่สำบาย เมื่อวานนี้ก่อนนอนกินทิฟฟี่ไปเม็ดหนึ่งพี่น้อง <coughs> ที่จริงคนนอร์เวย์น่ะ บ่ว่าเขาจะเป็นไข้ เป็นอิหยังก็แล้วแต่ คันว่าเขาเพิ่งเริ่มเป็น หรือว่าเป็นบ่แฮงนิดๆ หน่อยๆ เขาจะบ่กินยา เขาจะบ่กินยาเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเจ็บนั่นปวดนี่ เขาก็จะบ่กินยา เพราะว่าเขาจะรอให้มันหายเอง เขาจะถิ่มระยะไปจัก 2-3 มื้อ มันก็สิหายเองอะนะพี่น้อง แต่ว่าคันเกิดว่าเป็นหนักๆ เข้า แล้วก็บ่หายจักที เขาถึงจะไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอีนางอะ คนไทยเฮาเนาะ เป็นนั่นเป็นนี่นิดหน่อยก็จะกินยากัน กินยาแก้จั่งซี้น่ะพี่น้อง เพราะเมืองไทยเฮามียาหลากหลายเนาะค่ะเนาะ ไปหาหมอก็ให้แต่ยามา อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรำคาญ รำคาญ เสียเวลา เสียเวลาเฮ็ดงานนู่นนี่นั่น พี่น้อง รำคาญ ก็เลยกินยาดักมันเลยเมื่อคืนนี่ นอนตั้งแต่ 5 ทุ่ม เข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่มหั้นแหละ แต่ก็นอนบ่หลับ พลิกไปพลิกมาจนกว่าจะหลับก็ 5 ทุ่ม เช้านี้นางบ่ได้หุงข้าว เมื่อวานว่าสิหุงข้าวไว้พี่น้อง ข้าวเบิด <laughs> ข้าวสารเบิด <laughs> ลืมไปว่าข้าวสารเบิดพี่น้องค่ะ โอ้ย ก็เลยว่า เออ เช้ามาสิผัดมาม่าเอาก็ได้ดอกว่าซั่น ก็เลยผัดมาม่ากินอยู่บ้านมาแล้วล่ะหน่อยหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าบ่ทันรถเมล์ก็เลยห่อมากินนำอยู่สถานีรถไฟพี่น้อง น้ำก็บ่ได้เอามา เอาแต่กระบอกมา โอ้ย ป่วงคักคน <laughs> อยากกินเอ็มร้อยพี่น้อง <sighs> เฮ็ดงานเมื่อยๆ บ่มีแฮงอยากกินเอ็มร้อยอะ อยู่นี่บ่มี มีอยู่ร้านเอเชีย แต่ก็ลืม บ่ได้ซื้อจักเทื่อ อยู่เมืองนอกซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีเด้ กระทิงแดง เป็นกระทิงแดงงัวแดงชนกันน่ะ แต่ว่าอยู่นี่มันรสชาติแบบว่า เหมือนอันโซดาหลายโพดพี่น้อง โซดาหลาย ผัดมาม่า ผัดธรรมดาเลย เอานี่มาให้หมู่นำเนี่ย <coughs> บักยมฝรั่ง หรือเอิ้นแตงโมน้อยก็ได้พี่น้องเนี่ย แตงโมน้อย <laughs> บักยมฝรั่งเปรี้ยวดีขนาดพี่น้อง เอาไปตำใส่ปลาร้านะ แซ่บ ว่าสิเอาน้ำพริกมาให้พี่แล้วนำก็ลืม ลืมหยิบออกจากตู้เย็น <sighs> เดี๋ยวกินแล้วแล้ว เวลาใกล้ๆ รถไฟมาแล้วจั่งย่างไปชานชาลาที่ 2 ชานชาลาที่ 2 มันบ่มีโต๊ะนั่งแบบนี้พี่น้อง มีแต่ชานชาลาที่ 1 เมื่อวานเลิกเรียน เมื่อยบ่ มันก็มันเพลียมากกว่าพี่น้อง มันเพลีย เพราะว่าบ่สำบายนำ มันเพลีย กลับมาฮอดบ้าน เอ้ย ยังบ่ทันฮอดบ้าน มาถึงสถานีรถไฟ มาถึงเมื่อสถานีรถไฟนี่ล่ะ นั่งรถเมล์กลับบ้าน ปากทางเข้าบ้านนี่นั่งรถติด โอ้ย 40 นาทีพี่น้อง เบื่อมากๆ เลย แบบว่าเทศบาลเขาปิดถนน ปิดๆ เปิดๆ พี่น้อง เพราะว่าเขาทุบหินออกจากเทิงเขา ทางบ้านนี่นำ อันนี้ก็เป็นทางเนาะ แล้วข้างทางมันก็จะมีภูเขาสูง เวลาฝนตกลมแฮงเนี่ย ก้อนหินบนเขาน่ะมันหล่นลงมา เขาก็เลยปิดถนนเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะไปทุบหินที่ว่ามันบ่แข็งแรงให้หล่นลงมา นี่หลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง เปิดๆ ปิดๆ ปิดทีนี่ก็เป็นครึ่งชั่วโมง 40 นาที ประมาณนี้ค่ะ เบื่อ เมื่อยก็เมื่อย มันรถติดอีก ประเทศนอร์เวย์เนาะ มันมีแต่หิน มีแต่เขา หิวน้ำไหม มื้อนี้ได้จักห้องแล้วเนี่ย วันนี้วันพฤหัส เฮ็ดงานยิงยาวไปถึงวันจันทร์เลยพี่น้อง
Vi har en sporendring. Vy lokaltog til Voss klokka 7.43 går fra spor 2. Vi gjentar, Vy lokaltog til Voss går fra spor 2.
เขาประกาศให้ไปชานชาลาที่ 2
Vi har en sporendring. Vy lokaltog til Bergen klokka 7.29 går fra spor 2. Vi gjentar, Vy lokaltog til Bergen går fra spor 2.
กระป๋องน้ำอัดลม
There is a change of track for the Vy local train service to Voss due at 7:43. This train will depart from track 2. We repeat, the Vy local train service to Voss will depart from track 2.
กระป๋องน้ำอัดลม บ่ว่าจะกระป๋องหยังก็แล้วแต่ที่เป็นกระป๋องแบบนี้
There is a change of track for the Vy local train service to Bergen due at 7:29. This train will depart from track 2. We repeat, the Vy local train service to Bergen will depart from track 2.
บ่ว่าจะเป็นกระป๋องอิหยัง กระป๋อง
Du må over, sant?
Jeg venter på tog, gå på
Å ja, til Voss?
Ja.
Ja.
Jeg må gå der.
Ja, da må du over.
Ja.
Ja, du har god tid, da.
Ja.
Vi har en sporendring. Vy lokaltog til Bergen klokka 7.29 går fra spor
พนักงานเฮ็ด งานแถวนี้แหละ
Vi
เขาบอกอีนางว่า
Vy lokaltog
เธอ เธอ เธอต้องไปฝั่งนู้นเด้อ ว่าซั่น <laughs> บอก เออ ฉันฮู้แล้ว ฉันกินอันนี้อยู่ อิ่ม
There is a change of track for the Vy local train service to Bergen due at 7:29. This train will depart from track 1. We repeat, the Vy local train service to Bergen will depart from track 1.
ชานชาลาเปลี่ยน แต่กี้นี่รถไฟเที่ยวไปบาราเกนจะต้องไปชานชาลาที่ 2 คนเขาก็ไปชานชาลาที่ 2 เบิดแล้ว นี่มาประกาศใหม่มาชานชาลาที่ 1 ว่าซั่น กระป๋องอันเนี้ยพี่น้อง กระป๋องอะ ที่ว่ามันเป็นกระป๋อง บ่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม เบียร์ หรือเครื่องดื่มหยังก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำกับที่เป็นกระป๋อง สามารถขายได้ กระป๋องน้อยๆ แบบนี้จะได้ประมาณ
Vy passerer på spor
1 โครน
Hold avstand til plattformkanten.
1.5 โครน หรือเท่าไหร่นี่แหละ จำบ่ได้แล้ว แต่คันเป็นกระป๋องเบียร์กระป๋องใหญ่จะได้ 2 โครน
A train is due to pass through on track 2.
แล้วก็ ขวดพลาสติก ขวดโค้ก ขวดพลาสติก ขวดโค้ก ขวดใหญ่จะได้ 3 โครน ขวดน้อยนี่ได้เท่าใดวะ จำบ่ได้ เพราะว่าอีนางบ่ค่อยซื้อขวดน้อยกิน ซื้อแต่ขวดใหญ่เนาะค่ะเนาะ บางคนนี่เก็บนะ เก็บกระป๋อง เก็บขวดแบบเนี้ย เดือนเดือนหนึ่งนี่ได้เยอะนะ ได้เยอะนะ บางคนเขาก็ไล่เก็บอัน ตามถังขยะตามอิหยังเนี่ย ได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่ากระป๋องหนึ่ง กระป๋องหนึ่งก็ได้ 2 โครนแล้วเนาะ ขวดโค้ก ขวดพลาสติก ขวดหนึ่งก็ได้ตั้ง 3 โครนพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ขายของมือสองขายได้เฉพาะพวกนี้นะคะ พวกอย่างอื่นขายบ่ได้ อย่างเช่นพลาสติกอิหยังพวกเนี้ยขายบ่ได้ มีแต่ไปทิ้งแปรรูปซื่อๆ รถไฟคันนี้ รถส่งของจ้ะ รถไฟไปบาราเกนเลื่อนพี่น้อง ปกติแล้วรถไฟไปบาราเกนจะต้องมา 7 โมง 29 แต่ว่ามื้อนี้เลื่อนไปเป็น 7 โมง 38 สงสัยมันติดขัดอยู่ตรงรถไฟส่งของเนี่ยค่ะ ไปช้า อยากกินกาแฟเย็นพี่น้อง อยากกินเนสกาแฟเย็น กาแฟโบราณ กาแฟรถเข็นน่ะแหม อยากอีหลีเด้อ แต่กินกาแฟเย็นคือสิมีแฮงอยู่ ตอนนี้นางข้ามมาชานชาลาที่ 2 แล้วค่ะ มารอรถไฟอยู่ชานชาลาที่ 2 ไปเฮ็ดงานกันบัดนี้ โอ้ย ลมก็ดีดีเด้ ลมก็ได้ ทั้งแดดทั้งลมพี่น้อง โอ้ย บ่รู้ว่าอยู่ในโวสนี่คนจะเยอะส่ำใด แต่คนอยู่บาเกนนี่หลายหลาย เดี๋ยวไปรอเบิ่งกันว่าคนในโวสสิเยอะขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ รถไฟมาละ
Vi har en sporendring. Vi
ตอนแรกก็ว่ารถไฟกำลังสิมา เอาไปเอามา เอ้า รถไฟเลื่อน <laughs> รถไฟเลื่อนไป 8 นาทีพี่น้อง ปกติแล้วเดินทางรถไฟปกติก็เข้างานสายอยู่แล้วนะ อันนี้มาเลื่อนอีกพี่น้องค่ะ เข้างานสายกว่าหมู่ บ่ต้องถามว่าพนักงานดีเด่นบ่เคยได้ บ่ได้ดอก คันว่าเดินทางด้วยรถไฟทุกมื้อทุกครั้งอะ เพราะว่ารถไฟมันมาสาย เวลาของมัน เวลาจริงๆ รถไฟมันก็มา 7 โมง 43 มาแหละ แต่จนกว่าจะเดินทางถึงโวสก็ประมาณ 8 โมง 15 แล้วก็เดินทางจากรถไฟ สถานีรถไฟเข้าที่ทำงานก็ประมาณ 8 โมง 20 พี่น้องค่ะ สายซุมื้อประมาณ 20 นาที อยู่ประมาณนี้แหละ